จีซู Blackpink ฟาดลุคสวยฉ่ำออกอีเวนต์แรกหลังออกจาก YG ผันตัวเป็นอิสระพร้อมเผยหนังเรื่องแรกในชีวิตแสดงร่วมลีมินโฮ อันฮโยซอบ นักแสดงระดับแนวหน้าแห่งวงการ เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จีซู Blackpink ได้เข้าร่วมงาน Trinity Celebration Dinner ที่ปารีสประเทศฝรั่งเศส จีซูได้ปรากฏตัวด้วยลุคที่ทำเอาหลายคนฮือฮา คือเดรสเกาะอกสีดำที่ดูเรียบหรู ซึ่งเครื่องประดับของจีซูคือเครื่องประดับของคาเทียทั้งหมด สร้อยคอของเธอนั้นเป็นผลงานการสร้างสรรค์พิเศษของแบรนด์ แฟนๆ บางคนเชื่อว่ามีมูลค่ากว่า สองแสนสองหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือราวๆ เจ็ดล้านบาท ต่างหูและแหวนทำจากเพชรทองคำขาว เพื่อให้เข้ากับสร้อยคอ เนื่องจากทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของคอลเลคชันคาเทียชุดเดียวกัน ราคาแหวนและต่างหู สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสองหก ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว เก้าแสน บาท และ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พันสามร้อยจุดหกหก ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สองจุดหนึ่ง ล้านบาทตามลำดับ แต่หลังจากจบงาน จีซูก็ได้ถอดเครื่องประดับราคาหรูออก งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับพากันแซวกันยกใหญ่ บางคนพูดถึงภาพยนตร์เรื่อง Ocean Eight ที่พูดถึงความพยายามของตัวละครหลักในการขโมยสร้อยคอเพชรมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์จากงานเมทกาล่าและเรียกได้ว่าสิ้นสุดการรอคอยการหวนคืนจอของจีซู Blackpink อย่างเป็นทางการ แถมประเดิมภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิต กับเรื่อง Omniscient Reader Viewpoint ที่เรียกได้ว่าแค่ภาพแรกก็ทำเอาหลายคนใจสะเทือนกันสุดๆ เพราะรายชื่อนักแสดงของภาพยนตร์แต่ละคนเรียกได้ว่าดีกรีไม่ธรรมดา ระดับแนวหน้าแห่งวงการเลยทีเดียว โดยในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ได้เปิดภาพแรกของทีมนักแสดงที่กำลังอ่านบทภาพยนตร์ ซึ่งนำแสดงโดยลีมินโฮ อันฮโยซอบ จีซู Blackpink แชซูบิน ชินซึงโฮ พัคโฮซาน นานะ เป็นต้น สำหรับเรื่อง Omniscient Reader's Viewpoint กำกับโดยคิมบยองอู อิงจากนวนิยายบนเว็บตูน Along with the God ที่มียอดดูมากกว่า สองพัน ล้านครั้งทั่วโลก นับตั้งแต่ปรากฏครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด และภาพยนตร์ผลิตโดย Real Sight Picture ที่ใช้ทุนสร้างสูงถึง สองหมื่น ล้านวอน ซึ่งครั้งนี้พวกเขาจะมาสร้างปรากฏการณ์ครั้งแรกของเกาหลี ที่ได้สร้างภาพยนตร์แนวแฟนตาซีออกมาให้ได้รับชมกัน และสิ่งที่เรียกเสียงฮือฮาจากเหล่าแฟนๆ ก็คือนักแสดงนำที่ทาง Omniscient Reader สามารถดึงตัวมาร่วมงานกันได้อย่างราบรื่น จนทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกคาดหวังกันเป็นอย่างมาก และท่ามกลางทั่วโลกที่ยังติดตามอนาคตของทั้งสี่สาว Blackpink หลังตัดสินใจเซ็นสัญญาฉบับใหม่ที่ทำเฉพาะกิจกรรมวงกับ วาย จี Entertainment แต่การทำกิจกรรมเดี่ยวรายบุคคลไม่มีใครเซ็นสัญญา พร้อมกับข่าวลือและข่าวจริง ในการเปิดค่ายดูแลผลงานเดี่ยว เริ่มจากที่ข่าวจริง อย่างเจนนี่ Blackpink ที่ได้ประกาศก่อตั้ง Odd Atelier เพื่อดูแลผลงานเดี่ยวในรูปแบบที่ท้าทายยิ่งกว่าเดิมและล่าสุดสาวไทยดังไกลระดับโลกอย่างลิซ่า Blackpink ที่ได้เปิดค่ายในชื่อ แอล ลาว บริษัทดูแลศิลปินที่ต้องการสร้างประสบการณ์ใหม่ก้าวข้ามขอบเขตสู่จุดสูงสุดแห่งความเชี่ยวชาญ และสร้างผลงานดนตรีแนวใหม่อันสุดท้าทาย ซึ่งสถานที่จดทะเบียนบริษัทนั้นอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ทั้งด้านข่าวลือไม่ว่าจะเป็นโรเซ่ก็ได้มีข่าวว่าอาจจะเซ็นสัญญากับค่ายยักษ์ใหญ่ฝั่งอเมริกา แต่ที่แน่ๆตอนนี้อยู่ระหว่างการถ่ายทำผลงานเพลงร่วมกับโปรดิวเซอร์ชื่อดังระดับโลก นอกจากนี้แล้วสื่อเกาหลียังรายงานว่าจีซู Blackpink อาจจะเข้าร่วมบริษัทไบโอมอมซึ่งเป็นของคิมจองฮุนพี่ชายแท้ๆเพื่อทำกิจกรรมเดี่ยว ซึ่งบริษัทนี้แผนว่าจะประกาศทำธุรกิจใหม่ขยายไปสู่อุตสาหกรรมบันเทิงในชื่อแผนกบันเทิงว่าบิซูทำให้เกิดข่าวลือว่าจีซูอาจจะเข้าร่วมบริษัทของพี่ชาย แต่อย่างไรก็ตามตัวแทนบริษัทไบโอมอมก็ยังไม่มีการยืนยันถึงข่าวลือที่เกิดขึ้น มีการชี้แจงเพียงว่าเป็นการยากที่จะอธิบายความสัมพันธ์ของบริษัทกับบิซู แต่ล่าสุดชาวโซเชียลก็ได้มีการแชร์ ไอ จี ชื่อบริษัทนี้ และคล้ายว่าจะไม่ใช่ของจริง เพราะหากเป็นบริษัทของจีซูจริงก็คงออกมายืนยันเช็คเช่นเดียวกับเจนนี่และลิซ่า ซึ่งสื่อต่างประเทศ South China Morning Post ได้รายงานว่าสำหรับลิซ่า Blackpink นอกจากการเป็น ambassador แบรนด์หรูระดับโลกอย่างบุลการี ซิลีน และแม็ก แต่ดูเหมือนจะมีข่าวลือเผยแพร่ออกมาว่าลิซ่าจะเข้าวงการแสดงในปีนี้ด้วย โดยสื่อทั่วโลกคาดเดาว่าเธอจะร่วมแสดงใน The Walking Dead ในซีซั่นหน้า ซึ่งข่าวลือดังกล่าวเกิดจากการมีผู้พบเห็นลิซ่าเดินทางระหว่างกรุงโซลและปารีสซึ่งเป็นสถานที่ที่ถ่ายทำซีรีส์นี้ และในเดือนพฤศจิกายนในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา เธอก็ถูกพบในการแข่งขันฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกร่วมกับนักแสดง Walking Dead Norman Reedus และหลังจากนั้นไม่นาน รายการทีวีก็ได้เริ่มติดตามลิซ่า จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปเจนนี่คิม อีกหนึ่งข่าวดีที่สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ นอกจากนี้เจนนี่ยังมีผลงานด้านการแสดง โดยเธอนั้นได้ร่วมเล่นซีรีส์ในเรื่อง The Idol ทาง เอช บี โอ รวมถึงเธอยังร่วมเป็นนักแสดงหลักของรายการ Variety Show Apartment สี่ศูนย์สี่ ทางช่อง ที วี เอ็น ซึ่งมีกำหนดออนแอร์ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้อีกด้วย สำหรับโรเซ่จะเรียกได้ว่าเธอนั้นเป็นเจ้าแม่ ambassador เลยก็ว่าได้ ที่ปัจจุบันเป็น ambassador ตั้งแต่ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวโซวาซู กระเป๋าเดินทางริโมวาไปจนถึงแบรนด์ luxury อย่างแซงโลลองและ Tiffany and Co และในปีนี้เราคงได้เห็นผลงานเดี่ยวของเธอกันมากขึ้นอย่างแน่นอน สำหรับคิมจีซู พี่ใหญ่ของสาวๆ ปัจจุบันนั้นจีซูเป็น brand ambassador ให้กับ Dior และล่าสุดได้ขึ้นแท่นเป็น brand ambassador ของอโลโยกาเรียกได้ว่างานปังไม่หยุด จีซูได้รับเล่นบทนำในซีรีส์เกี่ยวกับซอมบี้ในเรื่องอินฟลูเอนซ่าคู่กับพระเอกหนุ่มพักจองมิน โดยซีรีส์เรื่องนี้คาดว่าจะมีทั้งหมด เก้า ตอน และสิ้นสุดการถ่ายทำในช่วงเดือนพฤษภาคมในปี สองพันยี่สิบสี่ ส่วนแฟนๆ จะได้ดูเมื่อไหร่ต้องคอยติดตามกันต่อไป